ใหม่แล้วนะคะ <laughs> มาวิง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 เพื่อความสดใสค่ะ Good morning วันนี้ค่ะบุตรก็หลังจาก set intention กับชุมชนคนรักออยในทีมนะคะ มีความสุขมากมาย มาแชร์ต่อดีกว่าเพราะหลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้ Hello everyone, in case you don't understand Thai, so I will be speaking two languages. Okay, now I wanna share บุญจะแชร์ค่ะวิธีการดื่มน้ำนะคะ เพื่อให้เราขับถ่ายคล่องแล้วก็ผิวสวยขึ้นใน สอง สัปดาห์นะคะ You will get better skin in two weeks and you will have better digestion. Okay, so follow this way of drinking. หนึ่งค่ะก็คือเตรียมน้ำล่วงหน้าเลยนะคะหนึ่งวันเนี่ยเราต้องดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อย สาม ลิตรนะคะ อันนี้นะคะต้องขอบคุณเลเชลนะคะที่ทำให้ดูเป็นแบบอย่างนะคะ ก็คือเขาก็จะกรอกน้ำแบบนี้ อ๋อ อันนี้ต้องขอบคุณ Attitude Mom นะคะ ที่ส่งมาเป็นของขวัญวันเกิดน่ารักมากมายค่ะ เราก็เตรียมน้ำไว้อย่างนี้ล่วงหน้าเลยนะคะ นี่ สาม ลิตรนะคะ เตรียมทิ้งไว้เลยเพื่อให้เราเนี่ยรู้ว่าเราจะต้องกินหมดนี่ใน หนึ่ง วันนะคะ แล้วก็วิธีการดื่มที่ถูกต้องนะคะ ให้ใช้วิธีการจิบอมกลืนค่ะ Prepare the water in advance, and the correct way to drink water is to slowly sip, not all in one time. Okay ก็คือจิบอมแล้วก็กลืนแบบนี้นะคะ และหลายคนอาจจะสงสัยว่านี่น้ำแดงๆคืออะไรนะคะ ก็คือสูตรผิวสวย antioxidant สูงๆ จุกๆ นะคะ แล้วก็รสชาติอร่อยที่ราเชลแชร์มานะคะ ก็มีส่วนผสมอะไรบ้าง นี่ก็คือขวด Ningxia ที่หมดแล้วค่ะ แล้วบุกก็ใส่ Ningxia ไปหนึ่งออนนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ค่ะ Sulfurzyme เนี่ย Sulfurzyme ก็จะมีส่วนผสมของ M S M แล้วก็มีตัว M S M เนี่ยจะเหมือนกับมีคุณสมบัติช่วยดีท็อกซ์ร่างกายนะคะ แล้วก็ช่วยดีท็อกซ์โลหะหนักด้วย ก็ควรจะรับประทานทุกวันนะคะ แล้วก็ต้องใส่นี่ essential oil lime ค่ะ บุตรก็ดื่มอย่างนี้ทุกวันแล้วแบบติดใจมากเพราะว่ารสชาติอร่อยค่ะ แล้วก็เตรียมไว้ล่วงหน้าแบบนี้ I prepare in advance, so two bottles of the red drinks a day, and then the rest is just water and essential oil. This one contain Ningxia, sulfurzyme and one citrus essential oil, two to three drops. I have shared in my stories already. So try this, drink more water. ดื่มน้ำนะคะ อย่างน้อย สาม ลิตรต่อวันค่ะ แล้วก็จิบอมกลืน อย่าทานไปพร้อมทานอาหารไปนะคะ เพราะว่าจะรบกวนการย่อยนะคะ ให้ดื่มก่อนอาหารนะคะ ถ้าจะดื่มปริมาณเยอะๆเนี่ย ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ หรือว่าหลังอาหาร หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ และดีที่สุดนะคะก็คือเป็นน้ำอุณหภูมิห้องเนาะ เพราะว่าตัว essential oil อันนี้นะคะ เป็นเกรดบำบัดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำร้อนอย่างเงี้ย มันก็อาจจะแบบสูญเสียสารอาหารไปนะคะ ก็น้ำอุณหภูมิห้องเนาะ หรือถ้าเกิดใครอยากดื่มน้ำเย็นอย่างเงี้ย ก็ต้องให้แน่ใจว่าไม่ดื่มพร้อมอาหารนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ So hope it's useful and please stay healthy and have a nice day. Bye bye. ปิดยังไงล่ะ How to how to close this live? Okay.